สวัสดีครับ ผมเปาซูนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Call of Dragon นะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาอยู่ในซีซั่นสองนะครับผมก็ สำหรับวันนี้ เลิกงานมา <laughs> เลิกงานมาเขาก็เอ่อ ส่งทัพกันมาเต็มแล้วนะครับ ตอนแรกก็ยังไม่รู้อะไรนึกว่ามีสงครามนะครับ ก็ ส่งมาเหมือนกันนะ ก็ จริงแล้วก็ เป็นสงครามแหละ เป็น กระชับมิตรนะครับ เป็นกระชับมิตร ระหว่างพันธมิตรเอ่อเซิร์ฟหนึ่งศูนย์เก้าของเรานะครับ ซ้อมรบแล้วกันนะ เอามาซ้อมรบ เหมือนฟุตบอลนะครับ เตะมีเตะกระชับมิตรนะ ของเราก็มีเหมือนกันนะครับ แต่น่าจะเจ็บเยอะอยู่นะ ดูทรงแล้ว เตรียมพร้อมนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะได้เวลาแล้วนะครับ ใกล้จะได้เวลาเปิดศึกแล้วนะครับ จำนวนทหารก็ <coughs> นะ ประมาณนี้นะ ใกล้เคียงไหม เขาเยอะกว่าปะ โอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้ มุมกล้องประมาณนี้ มากันซะเยอะเชียว บอกสูตรแล้วครับเมื่อวาน สูตรอะไรผม เมื่อวานผมไม่ได้มาปะเนี่ย เมื่อวานผมหลับ โอเค ตามตามเพื่อนไปนะครับ ก็ใช้พรุ่งนี้ กระชับมิตรนะครับ กระชับมิตร สงคราม สงครามกระชับมิตร เอ้ย เริ่มเคลื่อนเข้ามาแล้ว นี่ใครวะเนี่ย เทียห้าวะเนี่ย มาอยู่ข้างหน้าเลยเหรอ สี่ทับ หน้าเขามั่นใจมาก โอเค ถ้างั้นเริ่มสองนาทีเริ่มนะครับ ขุนศึก ต้องยืนหน้าสุดใช่ไหม สร้างขวัญกำลังใจ ล่อก่อนเลย ใครแหลมแหลม จัดไป ใครแหลมล่อก่อนเลย มองม้ากันดีๆเด้อพี่น้อง มันจะมีม้ามาลอยอ่ะ มีไหม พวกนี้เตรียมลอยอ่ะเนี่ย ทำไมมันอยู่สูงจัง ชื่อมีเลขไทยด้วย ใช่เลขไทยวะเนี่ย ไม่ใช่มั้ง ภาษา ภาษาอะไรวะ ภาษาเขมรปะ หามุมดีกว่านะ มัน เออ มุมนี้ มุมนี้ได้อยู่ กดเช็คแบบ ตี บี ได้ไหม ไม่น่าได้ นะครับ ระดมดีไหม โอ้โหแต่ละคน มาอีกหนึ่งนาทีครับอีกหนึ่งนาที จะเริ่มแล้วจะเริ่มแล้วครับจะเริ่มแล้วโรงพยาบาลได้เต็มกันแน่นอนเลยนะครับ ผมไม่ได้เอาม้ามานะ ม้าผมมีน้อย ใครจะเป็นคนเปิดงานนะครับมาลุ้นกันนะครับตอนนี้ใครจะเป็นคนเปิดงานเออ เปิดปุ๊บมีคนตามแน่นอน <laughs> เอาวะ เอาวะเริ่มแล้ววะ มีคนขยับแล้ววะ เอายังเนี่ย เปิดไหม เปิดใครเปิด ใครช่วยเปิดที เฮ้ย ของเราห้าวยังวะ มาแล้วทุกคนมาแล้ว เอาวะ เอา เข้าดิ ไม่มีใครเปิดเลย เปิดน้อยเออนี่เอานี่ก่อนนี่แหลมๆเนี่ย เอายัง มันได้เวลาแล้วนะทุกคน <laughs> เอาตีมอนตีมอน มีคนโดนโดนมอนตี เอายังเนี่ย เฮ้ย อะไรวะน่ะ เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย ข้างในมันอะไรกันนะข้างในอ่ะ ใครวะไปอยู่ตรงนั้นอ่ะ เอาโอเคเริ่มครับเริ่ม ชนเลยแล้วกัน ชนครับชน ส่งไปก่อนหนึ่งครับ ชนไปก่อน ชนธนูไปก่อน ชนนูไปก่อนโอ้โหอะไรเป็นไรวะเนี่ยอะไรเป็นไร มองไม่เห็นเลย มองไม่เห็นเลยครับ ชนชน ไม่ให้ชนแก้วนะชนทับชนทับ โอ้ยมองไม่เห็นว่ะ <laughs> โคตรยับบอกเลย
Clan Galanadel never retreats.
โคตรยับ
I will never surrender.
ไปพร้อมกันไปเลย อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยมองไม่เห็น
Master, I have failed you.
I accept your challenge.
ไทยก่อนกลับก่อนครับไทยก่อนกลับก่อน จริงมองไม่เห็นจริง
I must redouble my efforts.
<laughs> ตายหมดแล้วผมตายหมดแล้ว อึก
A glimpse of fate can be a troubling thing.
อะไรเลยเนี่ย ใครมา เฮ้ยทำไมไม่มีชื่อ แหลกหรือว่าไง เฮ้ยมันน่าจะแหลกนะทุกคน มองไม่เห็นอะไรเลยนะเนี่ย ชื่อก็ไม่ค่อยเห็นนะว่า โอ้โห โอ้โห แหลกเกิน ไปละ ขนาดชื่อยังไม่ขึ้นนะเอาตรงนี้อ่ะเนี่ยเนี่ย ชื่อเพิ่งขึ้นเนี่ย ไปแล้วนะครับมาเร็วเคลมเร็ว <laughs> มาเร็วเคลมเร็วแตกเร็วกลับเร็วนะครับ ได้เหรียญกับเขาบ้างไหมเนี่ยผมเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปดูนะ ตอนนี้ดูสงครามก่อนตอนเนี้ย คนเขาน่าจะเยอะกว่าแหละ <laughs> ไอ้พวกนี้ทำอะไรกันเนี่ยทุกคน เอฟ เค กันเหรอหรือว่ามันแหลกวะ ไม่น่าเหมือนจะแหลก ลอยครับลอย ลอยกลับกัน ลอยกลับไปเลยจะได้กลับเร็วๆไม่ต้องไม่ต้องเดินกลับลอยกลับเลย ข้างบนข้างบนยังมีอยู่นะข้างบน ข้างบนยังสู้กันอยู่ ใช้สิ่งประดิษฐ์ไม่ได้ใช่ครับผมก็กดใช้ไม่ได้ ใช้สิ่งประดิษฐ์ไม่ได้จริง กดใช้อยู่เมื่อกี้มันใช้ไม่ได้น่าจะ น่าจะแหลกเกิน นี่ขนาดผมเล่นในคอมนะเนี่ยแล้วถ้าในมือถือเนี่ยมันจะขนาดไหนเนี่ย ถ้าไม่ใช่ iPhone นะ iPhone จะรอดปะเนี่ย อย่าถอยรอยกลับอย่างเดียว ขนาดเล่น ใน พี ซี ยังขนาดนี้ ไปหมดแล้วครับหายหมดแล้วตอนนี้ หายเกือบหมดแล้วเหลือแต่สีแดงนะครับ เฮ้ยมีคนเดินกลับเฮ้ยมีคนเดินกลับ อะไรล่ะนี่ฮะสู้ดิครับลอยกลับไปเลย ลอยกลับไปเลย <laughs> สู้ไม่ได้จริงๆว่ะเออ พอได้ซื้ออิเล็กเซอร์ ได้เท่าไหร่เนี่ยผมไม่ได้ดูเลย ได้มาพันสามเองเหรอ โอ้โหได้มาพันสามเองเหรอเฮ้ยอันนี้พันเก้า พันสามพันเก้าโอ้ยนี่ได้เยอะอันนี้ได้เยอะทับนี้ได้เยอะทับนี้ได้เยอะสองพันสี่ หึอะไรเนี่ยได้หกร้อย ไม่ได้น้อยจังวะ อ๋อ โอ้โหโดนโถมโดนโถม โดนโถม โดนโถมโอ้โหตรงนี้โดนโถมเหมือนกันนะโดนโถมเหมือนกันกลับเข้าบ้านเลย แข็งแกร่ง แข็งแกร่งกันจังเลย <laughs> ยอมรับครับยอมรับแข็งแกร่ง มีใครมาแอบหลอยอยู่ตรงนี้ ก็เรื่องเรื่องมันเยอะเกินไม่รู้จะโฟกัสตรงไหนอะเนี่ย ก็เลยประมาณนี้นะฮะ เจ็บเยอะอยู่เจ็บเยอะอยู่ โอ้โหตรงนี้ทำไมมันเยอะจังวะ ทันเซอร์ออกมาแล้วจัดการทันเซอร์ เอามาเอาม้ามาด้วยเนี่ยม้ามาได้ไหม ม้าผมอยู่ไหนเนี่ย ม้าผมไม่เยอะนะม้าผมนิดเดียวเอง
Time waits for no one.
เออโดนทันเซอร์เป็นไงทันเซอร์มากี่ทับเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้โหมาห้าเลยเหรอ สงครามห้าทับ โอ้โหโอ้โหตรงนี้ยังเยอะอยู่ตรงนี้ยังเยอะอยู่ มามามา อ้อมมา อ้อมหลังมา
Lies on the wind.
อ้อมเข้าหลังเลย เราจะเล่นม้ากันนะครับ <laughs> เราจะเล่นม้ากัน ครับม้าผมมีไม่เยอะดิ ม้ามาไล่ม้ามาไล่ เขาลึกแล้วเนี่ยเขาลึกแล้ว ฝั่งนี้ก็ยังยิงกันอยู่นะครับยังยิงกันอยู่ เฮ้ยฝั่งนี้ใกล้ใกล้ตายเยอะแล้วเนี่ยเกือบแล้วเนี่ย เฮ้ยเมื่อไหร่ถึงเนี่ยฮัลโหล วิ่งช้าจัง เอาใครมาตี มีคนมาตีมอนตรงนี้ด้วย เออโอ้โหโอ้โหกว่าจะถึงโอ้โห เขากลับหมดแล้วกว่าจะถึง อาจารย์แดง อาจารย์แดงจะไปกรีดยางแล้วครับขอตัวกรีดยางก่อนครับวันนี้สนุกมากอาจารย์แดง <coughs> ตามทันเซอร์ไป ฝั่งนี้ล่ะเป็นไงบ้าง ได้อยู่นะ โอ้โหเมื่อไหร่ถึงเนี่ยผมเนี่ย ม้าผมวิ่งช้ายังว่าไม่ดีดเลย โอ้โหฮันเซอร์ยังสุดนะครับ ไม่ถึงสักทีอะม้าผมอะ
Strike when the timing is right.
วิ่งเร็วๆหน่อยม้า
Pathetic.
โอ้โห มึงติดอะไรเนี่ย มึงติดอะไรวะ ไม่มีช้ายังวะ มึงควรจะวิ่งเร็วกว่านี้นะม้าเนี่ย มึงใช่ม้าจริงปะเนี่ย ม้าจริงหรือม้าเล่นเนี่ย ม้าจริงหรือม้าหลอก หรือม้าเด็กเล่น โอ้โหช้า ช้า ครับใครเนี่ย แสนห้า เอาเนี่ยดันกลับดันกลับได้เวลาดันกลับ เนี่ยเอาทับนูเอาทับนู
Enough talk.
ทับเวทเอาทับ เวท
Let the battle begin.
ได้ปะเฮ้ย
Threat eliminated.
มีคนยืน เอ เอฟเค
Strike when the timing is right.
ตรง นี้ มีคนยืน เอ เอฟ เค ตรงนี้จัดไปสิครับ มีคนเลยยืน เอ เอฟ เค เฮ้ยใช้อันนี้ไม่ได้ ชุบ โอ้เข้าให้ ไงล่ะ
We must remain vigilant. Enough talk.
ไงล่ะ ดันไป ดันไป เฮ้ยทำไมตัวแดงวะ โดนเรงโดนเรง เออโถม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 ครับโถม
Time is of the essence.
ในเวลาโถม อุ้ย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 ตัวแดง
Go.
ตัวแดงตัวแดง bye bye ลอยแล้วครับ
This was my responsibility.
มานะครับไม่ใช่แทงยืนได้แป๊บเดียว ดูดิได้มาเท่าไหร่ สามพันสาม โถมไปโถมไป กลับกลับกลับ พอแล้วมั้ง น่าจะพอแล้วแหละไป กลับครับกลับครับพอแล้ว โอเค รักษาดิ เต็มจำนวน บอก เต็มจำนวนเต็มจำนวน เหลืออีกเท่าไหร่เนี่ย อ๋อเหลือเหลือประมาณสี่หมื่นกว่า รอครับ เชียร์กลับแล้วมั้งเนี่ย โอ้โหมีคนติดลมมีคนติดลม <laughs> โอ้ นี่กระชับมิตรนะเนี่ย แต่มันก็มันอยู่นะนะครับสนุกนะเออ มันดีนะครับ พอแล้วพอแล้วกลับไปแล้ว เขาเติมมาเยอะเนี่ย เติมมาสองทับอ่ะ พอแล้วครับพอแล้วครับ <laughs> ติดลม <laughs> มีคนติดลม อันนี้ฟาร์มปะเนี่ย อันนี้ฟาร์มเขาหรือเปล่า ไม่เอานะอย่าไปตีฟาร์มเขานะ นี่ฟาร์มเขาหรือเปล่าครับเขาไม่ตีฟาร์มนะเขาไม่ตีฟาร์ม ฟาร์มหรือไม่ฟาร์มเนี่ย อืมไม่รู้เหมือนกัน พอแล้วเนี่ย เฮ้ยอันนี้มาจากไหนวะ ถอยก่อนดีไหม ขอให้ถอยกันแล้วนะทุกคน ถอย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 ก่อนพอพอครับพอพอ อืม ไปก่อนไหม พอแล้วนะ โอ้โห ยังมีคนมาอีก มาแล้ว ถอยก่อน นี่ยังมากันอยู่อีกเหรอเนี่ย เอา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  <laughs> โดนเตะออกคิวไปแล้วนะครับ เขาให้ถอยก็ถอยก่อนนะครับ โอเคครับ เอาละ คือรักษาครับตอนนี้ รักษายาวๆนะครับ ก็เอานะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะนะครับ ยังไงก็เล่นอยู่นะครับ ต่อไปก็ยังจะมีสงครามอยู่แน่นอนนะครับในโซนสองนะครับผมก็ อ่า เหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ